ส่วนนวัตกรรมสร้างสุขวันนี้นะครับไปดูนวัตกรรมที่ต่อยอดมาจากองค์ความรู้จากงานวิจัยเรื่องแสงซินโครตรอนนะครับคุณผู้ชมพัฒนาต่อยอดมาเป็นนวัตกรรมสู้ภัยโควิด -19 ติดตามได้จากรายงานครับ
เครื่องผลิตออกซิเจนความบริสุทธิ์สูงผลงานการวิจัยของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนที่นำมาจัดแสดงในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติที่ได้พัฒนาเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนโดยที่อากาศจะถูกดูดเข้าไปในระบบเพื่ออัดอากาศเข้าสู่กระบอกที่บรรจุเม็ดซิโลไลซ์ซึ่งเป็นวัสดุที่ทำหน้าที่คัดแยกก๊าซไนโตรเจนออกจากออกซิเจนและปล่อยให้โมเลกุลของก๊าซออกซิเจนที่มีขนาดเล็กกว่าผ่านไปได้ โดยมี2กระบอกสลับกันทำงานทำให้ระบบสามารถผลิตออกซิเจนที่มีความต่อเนื่อง
นะครับซึ่งมันมีคุณสมบัติทางกายภาพนะครับซีโอไลท์ก็จะมีความพรุนของมันนะครับซึ่งความพรุนของมันตัวนี้ก็ไปใกล้เคียงกับโมเลกุลของไนโตรเจนนะครับเพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็จะโดนดูดซับไว้อยู่ที่นี่ นะครับเฉพาะออกซิเจนเท่านั้นที่ทะลุผ่านออกมาได้ นะครับเมื่อเราใช้ตัวนี้นะครับมันก็สามารถไปตอบโจทย์กับ โรงพยาบาลที่เขาขาดแคลนออกซิเจน นะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเราใช้ ออกซิเจนเหลวนะครับหรือเป็นระบบ cryogenic นะครับซึ่งมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ยาก
ส่วนอีกหนึ่งผลงานก็คือห้องแยกโรคความดันลบสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่สามารถแยกประกอบชิ้นส่วนได้และมีมาตรฐานความปลอดภัยตามหลักสากลลดการแพร่เชื้อติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกดัดแปลงตามพื้นที่ใช้งานได้โดยที่ผ่านมาสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนสร้างและส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไปแล้วกว่า 80 ห้อง
ที่เห็นนี่ก็คือเป็นรุ่นที่ 3 แล้วรุ่นที่ 3 แล้วที่เราพัฒนาเพราะว่าเราได้ทำไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับร่วมกับสภาอุตสาหกรรมทีมกลุ่มไฟฟ้า ทำไปมอบกว่า 80 ห้องทีนี้พอเราไปติดตั้งหน้างานเราก็เห็นว่า ตรงหน้างานแบบที่มาตรฐานที่ทำไป มันไม่เหมาะเราก็ปรับให้มันเป็นแบบ modular นะครับปรับทิศทางเข้าออก anteroom ต่างๆย้ายได้ทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมอื่นๆที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนต่อยอดพัฒนามาจากเทคโนโลยีและงานวิจัยแสงซินโครตรอนไม่จำกัดเฉพาะด้านเท่านั้นแต่ว่าสามารถขยายผลมาใช้ทางการแพทย์ได้อีกด้วยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมในยามที่ทุกคนร่วมมือกันก้าวผ่านวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 และสามารถนำมาใช้งานกับผู้ติดเชื้อได้จริง
ต้องบอกว่าที่จริงที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนเนี่ยผลงานวิจัยเพียบเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีผลงานอื่นๆให้เราได้ติดตามกันนะคะ
ครับ